อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่อง Happy Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Happy Family ค่ะ วันนี้มากินตำมั่วที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ อ้าว ยังไม่ได้ อาหารยังไม่ได้สั่ง <laughs> ขอสั่งอาหารก่อน
โอเค
ขอสั่งอาหารก่อน
ข้าวเหนียว
กดได้
ข้าวเหนียวแม่เอาใช่ไหมข้าวเหนียว
เดี๋ยวทักทายก่อน ทักทายก่อน Happy Family มา
อ่า
กินที่ร้าน
ตำมั่ว
ตำมั่วอีก
ตามมั่ว
อีกครั้งหนึ่ง ชอบมาที่นี่แหละ บ่อยๆบ่อยๆที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
อืม ที่แฟชั่นไอแลนด์ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Hello everyone. We are now we are at Tummour Tummour restaurant at uh, at Fashion Island, รามอินทรา We came here. This is the fourth time.
ครั้งที่สี่
Fourth,
มา ครั้งที่สี่
fourth, fourth.
four four time
Yes, fourth time.
ครั้งที่สี่
Uh,
มาเพราะอะไร
very delicious
อ่า มาเพราะอร่อยอร่อย
and and environment is very nice.
อ่า
Very nice environment.
เยี่ยม บรรยากาศร้าน วันนี้หนาวนะเนี่ย โก โก้เลยใส่เสื้อ
Uh, today is cool.
กันหนาวมาเนี่ย
Weather is cool.
หนาว
It's cool.
หนาวหนาว ฤดูหนาวแล้วหนาว
เราเอาตามอะไรนะที่ปกติจะเอา
อ๋อ แม่สั่งตำมั่ว
อ๋อที่อร่อยอร่อย
พริกพริกสองเม็ด พริกสองเม็ด พริกพริกพริกสองเม็ด
เม็ด พริกสองเม็ด
แม่สั่งตำมั่ว แม่ชอบ สองจานยังได้เลยลูก
ใช่ใช่ใช่อันนั้นใช่ไหมที่อร่อยอร่อย
ใช่ลูก สองจานเลย แล้วปลา ดูด้วยนะว่าเอาปลาอะไรดี สั่งปลาอะไรดี อันนี้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสามมั้ง
ทอดปลาทับทิมทอดมั่ว หรือ หรือว่าจะสั่ง
ก็แล้วแต่อันลองดูอันนี้
อันนี้ปลานิลทอดกระเทียม
อืม
ลองวันนี้ลองปลานิลทอดกระเทียมนะ
ใช่ ใช่
ปลานิลทอดกระเทียม
เพราะว่าเราอันนั้นกินตลอด
ปลานิลทอดกระเทียม อ้าว
น้ำดื่มหนึ่งขวดหรือสองขวด
น้ำดื่มเหรอ
เออน้ำดื่มสองขวด
สองขวด โกโก้ มีปีกไก่ทอดนี่
เออ
ไม่เอาใช่ไหมลูก
อืมไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม นี่ไงตำมั่วเนี่ย นี่ไง ที่แม่ชอบ เอาสองจานไปเลย พริก สองเม็ด เพราะว่ามัน เผ็ด เผ็ดมากมันกินไม่ได้ เอาแล้วอะไรที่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 ไม่เผ็ดมั่งอ๋อปลาไง สั่งไปแล้วลืม โอ้โห
กับห้าอย่างแล้ว
ตำโคตรหมูยออุ้ยชื่ออะไรเนี่ย ตำโคตรเจ้าสมุทร อันนี้เมนูใหม่แน่เลย โกโก้สั่งกี่อย่าง
หก
เจ๊ทำรายการอาหารนะคะ
แล้วอ่ะอ่ะทวนทวนเลยทวนเลย
มีตำมั่วพริกสองเม็ดสองที่
ค่ะ
กากหมูหนึ่งข้าวเหนียวสองแข็งสามน้ำดื่มสอง
ค่ะ
แหนมซี่โครงไส้กรอกอีสานปลานิลทอดกระเทียมแล้วก็ลาบเป็ด
โอเค
ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะสองเหรอ
สาม
อ๋อสาม
สอง
อ๋อสองข้าวเหนียว
สองเหรออ๋อ
ถูกแล้ว
สอง
ข้าวเหนียวสอง
อ๋อถูกแล้วเหรอ
โกโก้ไม่กิน
อ๋อก็ไม่กินข้าวเหนียว อ๋อ โอเค อร่อย จำ โกโก้สั่งไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสาน หนึ่ง แล้วก็อะไรแหนมซี่โครงหนึ่งอ่า แล้วก็อะไรอีกเนาะ อ๋อ ลาบเป็ดใช่ไหมหรือลาบไก่
เป็ดนะไม่มีไก่
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่มีไก่ลาบเป็ดหนึ่งจาน เมนูจัดจ้านสไตล์ไทย อืม มีน้ำตกปลาทอดด้วยแต่ว่าเราเอาปลากับ เราเอาปลานิลทอดกระเทียมไปแล้ว ลองกินดู มาแล้ว แคบหมูเหรอ
อันนี้คืออะไร
โกสั่งแคบหมูแคบหมู โกสั่งแคบหมูหนึ่งจาน
ใช่
แคบหมู
ใช่มันไม่ใช่แคบหมูนะมันคือ
มันเรียกอะไร
กากหมูนะ
อ๋อกากหมูเหรอ
อร่อยไหม
ลองชิมที่พ่อพอชิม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  เป็นยังไงอร่อยไหม
Good แม่ก็ดู
Good good
Good good taste
good good taste
ไม่ไม่ดู
ไหนแม่ชิมสิ
มันนุ่ม แบบละลายในปาก
เหรอละลายในปาก อืมอ๋อไม่ต้องเคี้ยวมาก
ไม่ไม่
ละลายในปาก อืม อืม พ่อ พ่อ
Hmm?
พอเรามานั่งปุ๊บ คนตามมาเลย <laughs> ก็ครั้งแรกโต๊ะว่างอ่ะ แปลกดีครั้งแรกโต๊ะว่างอ่ะ
มันตามตัว
พอเรามานั่งปุ๊บ
ที่ไหน we we go
เต็มเต็มเต็มทันทีเลย
everywhere and so many people comes.
So many people come.
อืมอืม
คนเยอะทันทีเลย
Follow us.
ตามเรานะ follow us นะ
อืม
มาแล้วเหรอ อ้าว มาแล้ว น้ำมาแล้ว ประหยัด ฮาร์เบอร์
อืม
อะไรนะพ่อ ฮาร์เบอร์อะไร
ฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ย
ฮาร์เบอร์แลนด์เหรอ ฮาร์เบอร์แลนด์
Harbor
มันนั้นมันมันมันสวนสวน
Harbor รู้จักรู้จัก Harbor
สวนสนุกเด็ก
อ่า
ฮาร์เบอร์ก็ท่าเรือ
Harbor แปลว่า ท่าเรือ
ท่าเรือ แล้วแล้ว tot tot tot
Toddler แล้วเด็กเด็กทารก
toddler
เด็กแรกเกิด
toddler เด็กทารก toddler กับ baby
อืม
ใช่
นั่นแหละ
toddler เด็กเด็กทารก
เด็กแรกเกิด
baby ก็เด็กตัวน้อย
อ๋อ นั่นแหละ
Harbor toddler baby โอเคสวนสนุกเด็กๆพาพ่อแม่ก็เอาเด็กไปเล่นตรงนู้นแล้วพ่อแม่มากินตรงนี้ เดี๋ยวรออาหารก่อนนะ อานะ อาหารมาหนึ่งอย่างแล้วลูกไส้กรอกไส้กรอกอีสานนะพ่อมาหนึ่งอย่างแล้วพ่อกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆชอบไหม ชอบไหม
Very good.
อ่า very good ดีมาก ขิงกินขิงด้วย เดี๋ยวคนดูน้ำลายไหลด้วย
อืม
สวย บอก
อืมอืม
อ้าวเดี๋ยวแม่กินรอรอรอ มาทีละ อร่อยไหมลูกอืมอร่อย ก็ The original Thai food since nineteen eighty-nine พ่อ
อันนี้มาแล้วครับ อันนี้คือตำมั่ว
อ่า เนี่ย The original Thai food since nineteen eighty-nine ว้าว มาแล้วมาแล้ว ของชอบมาแล้ว ตำมั่วสองจานเลยจานเดียวกินไม่พอกินไม่อิ่ม เดี๋ยวทยอยมาทยอยมา เอากินเลย กินเลยลูก พ่อกิน ข้าวเหนียวของร้านตำมั่ว
เข้าใจไหม
นุ่มนุ่ม นุ่ม อร่อย ร้อนร้อน
Persuade people to wear more yellow
กินร้อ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 น
to show support.
ข้าวเหนียว นุ่มอร่อย
How how is my idea?
Good idea. อ่ามาแล้ว อะไรเอ่ย
แหนมซี่โครงค่ะ
แหนมซี่โครง ลาบเป็ด แหนมซี่โครง
Very good.
อ้าว ลาบเป็ด นี่ หอมนะ เขาทำลาบเป็ดหอมหอม หอมพ่อ กลิ่นหอม กลิ่นหอม เอากินเลย แล้วก็เหลืออะไร เหลือปลานะ ปลานิล ปลานิล อ่ะ กิน ลองชิมหน่อยสิ อันนี้แหนมซี่โครง อืม ขิง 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 อ๋อ โอ้ย จิ้มลำบาก อ่ะ อืม อ๋อ กระเทียมสด อืม แม่กินกระเทียมสดสดเลย สะดวกไหม สะดวกไหม สะดวกไหม
Yes.
อ่า สะดวกนะ
เอาไหมครับ Okay.
อ้าว กินไปเรื่อยๆ
Good.
อ่ะ ปลามาแล้ว ปลานิลทอดกระเทียมมาแล้วมาแล้ว อ้าวกินเลยพ่อ ปลานิลทอดกระเทียม ตัวเบ้อเร่อเลย ร้อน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 ครบแล้วนะ
ใช่
อ่า ครบแล้วนะ อ่า ครบแล้วนะ แม่จะกินแล้วนะ Thank you for watching. Please subscribe Happy Family. ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมช่อง Happy Family นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ กรุณาติดตามชมช่องของเราไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย